สบายดีท่านผู้ชมยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนาะในคลิปนี้เนาะเราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มหรือวิธีการเปลี่ยนบัญชีรับเงิน หรือว่าบัญชีธนาคารที่ใช้ในการรับเงินรายได้ของยูทูบเบอร์เนาะหลายคนอาจจะคิดอยากเปลี่ยนหรือว่าถ้าว่าไผที่ยังบ่ทันได้ผูก หรือว่ายังบ่ทันได้เพิ่มก็คิดอยากจะเพิ่ม แต่บ่รู้จักวิธีเพิ่มอะเนาะมื้อนี้ข้อยจะมาสอนวิธีการเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนเนาะสาเหตุข้อยมื้อนี้ข้อยจะเปลี่ยนสาเหตุหลักๆที่ข้อยจะเปลี่ยนก็คือเนาะเพราะว่ามันอ่าเงินเงิน YouTube ของเรานี่ส่วนหลายมันจะเป็นเงินดอลลาร์เป็นเป็นเงินสากล แต่บัญชีที่ข้อยใช้รับปัจจุบันนี่มันเป็นเงินบัญชีลาวเงินกีบเนาะเงินกีบรับได้บ่ก็รับได้รับได้ปกติเขาก็ไล่ในอัตราแบบทั่วไปกับอ่าธนาคารนั่นล่ะเขาบ่ได้โกงเราดอกเนาะแต่ปัญหาที่ข้อยจะจะเปลี่ยนก็คือเวลาเราอยากใช้เงินดอลลาร์เนาะเรามีเดี๋ยวนี้ข้อยเปิดเป็นบัญชีเงินดอลลาร์เนาะสกุลเงินดอลลาร์แต่ว่าเป็นของธนาคารอันเดียวกันนั่นล่ะแต่เวลาเราอยากจะใช้เงินเราต้องไปหาแลกเปลี่ยนเอาเงินมันยากเนาะเปลี่ยนจากธนาคารก็บ่ได้ฉะนั้นเราก็เลยถือโอกาสมื้อนี้เพราะว่าเงินเรามันเป็นเงินดอลลาร์อยู่แล้วเราจะให้มันโอนเข้าบัญชีเงินดอลลาร์เลย เวลาเราใช้มันจะง่ายเนาะฉะนั้นมื้อนี้ข้อยก็จะมาสอนเปลี่ยนเนาะให้เจ้าเปิดอัน Google adsense เจ้าขึ้นมาเนาะเข้ามาในที่ Google เข้าไปที่ Google adsense พิมพ์ใส่ว่าแบบนี้เลย Google adsense นี่เนาะนี่ถ้าว่าไผที่เคยสมัครแล้วเนาะถ้าว่ายังบ่เคยสมัครก็สมัครไปก่อนแล้วก็เปิดสร้างรายได้ก่อนนะเบิ่งในคลิปก่อนแต่ข้อยเคยสอนถ้าไผที่ยังบ่เคยเนาะแต่ถ้าไผเคยสมัครแล้วคลิกเข้าไปเลย Google adsense เจ้าคลิกเข้ามาในนี้เนาะเข้ามาในหน้า Google adsense แล้วบ่ต้องสนใจหยังให้มาในคำว่าการชำระเนาะถ้าว่าเป็นภาษาอังกฤษมันอาจจะเป็น play play หยังบ่แล้วก็ให้เบิ่งในคำว่ามันจะมีรูปอ่าเงินในนี้เนาะคลิกเข้าไปรอถ้าเป็นมันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้เราเนาะมันก็จะมีรายการที่เราใช้ในการรับเงินชำระเงินต่างๆ อยู่ในนี้เด้งขึ้นมาเนาะมันจะมีบัญชีธนาคาร ถ้าว่าเราอยากจะเพิ่มใหม่หรือว่าเปลี่ยนใหม่เราก็มาคลิกในว่าเพิ่มวิธีการชำระเงินเนาะถ้าว่าไผที่ยังบ่ทันมีจักเทื่อมันก็จะให้ขึ้นมาประมาณนี้คือกันนั่นล่ะคลิกเข้าไปอ่ามาในนี้หลายคนอาจจะมีตัวเก่าขึ้นมาให้แล้วเนาะแต่บางคนก็อาจจะบ่มี แต่ถ้าว่าของเรานี่เรามันบ่มีเลยเราก็จะมาเลือก มันก็จะมีสองแบบให้เราเลือกวิธีเพิ่มวิธีการชำระเงินเนาะเรามีสองแบบก็คือเพิ่มรายละเอียดโอนเงินผ่านธนาคารใหม่ หรือเพิ่มรายละเอียดใหม่เนาะให้เราเลือกเพิ่มรายละเอียดโอนผ่านธนาคารใหม่แนวนี้เนาะใจเนาะได้ๆตัวเทิงนี้เนาะตัวนี้เด้งมันจะเด้งมาในหน้านี้เนาะให้เรากรอกข้อมูลอ่าของธนาคารที่เราจะใช้รับเงินเนาะอธิบายเพิ่มเติมให้เนาะมันเด้งมาในนี้ก็ให้บอกว่ารหัสผู้รับเงินนี่ไม่บังคับอันนี้บ่จำเป็นต้องใส่ไม่บังคับเนาะบ่ใส่ก็ได้สำคัญก็คือให้เจ้ามาใส่ในนี้ก็ว่าชื่อบัญชีธนาคารเนาะชื่อบัญชีธนาคารของเจ้าชื่อหยังมันเป็นหมายถึงชื่อเจ้านั่นแหละเนาะชื่อชื่อเจ้าที่ใช้ในบัญชีธนาคารของเจ้าเจ้าก็มาป้อนในนี้เนาะแต่เราจะให้ได้เบิ่งตัวอย่าง กรอกในนี้เนาะเด้ ชื่อของเฮาในนี้เนาะ แล้วก็ชื่อธนาคารชื่อชื่อธนาคารนี่ก็หมายถึงชื่อธนาคารที่เจ้าจะใช้ในการทำเงินนี่เจ้าบัญชีที่เจ้าจะมาใช้ในการทำเงินนี่จะเปิดจากธนาคารหยังให้เจ้าไปเอาชื่อเต็มของธนาคารมาเนาะ เฮาก็เข้ามาในนี้เนาะ ก็ใน Google ก็ได้เนาะค้นหาว่า บี ซี วัน ก็ได้ ของข่อยนี่ธนาคารการค้า BCEL เด้ BCEL วัน BCEL Bank นี่เนาะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาชื่อเต็มขึ้นมาให้เด้ ธนาคารการค้าต่างประเทศลาว เห็นปะ คลิกตรงนี้ก็ได้เนาะคลิกเข้าไปในเว็บไซต์มัน หรือว่าจะเบิ่งในปุ่มสมุดอ่าของเจ้าก็ได้มันจะมีบอกอยู่ข้างนอกเนาะถ้าว่าใครอยากเขียนแต่เฮาขี้คร้านเขียน นี่นี่ตัวนี้นี่เนาะ นี่นี่แต่ว่ามันเป็นเขาจะเอาเป็นภาษาอังกฤษเนาะคลิกในนี่ ได้บ่ เด้ คลิก copy ตัวนี้ อันนี้คือบัญชีธนาคารชื่อธนาคารของเฮาเนาะ หาให้เบิ่ง ถูกต้องบ่นี่เห็นบ่ อันนี้คือชื่อธนาคารของเฮาเนาะ หรือว่าจะไปพิมพ์ตามธนาคารของเจ้าก็ได้เนาะหรือว่าใครอยากดูพิมพ์ก็พิมพ์เข้าไปในนี้ก็ได้ มันจะเด้งขึ้นมาเบิ่งว่าถูกต้องบ่ได้เห็นบ่ พิมพ์มา copy เอาเนาะ copy ไป หลังจากเฮา copy แล้วก็ใช่ละมาในนี้เนาะก็มาพิมพ์ใส่ว่าชื่อธนาคารเนาะ เด้ แล้วก็ Swift Code หรือว่า Swift Bic หรือว่า บี ไอ ซี ก็คืออันหยังก็ Swift Code ของธนาคารของเจ้าที่เจ้าใช้ในการทำเงินเนาะ พิมพ์อันนี้ก็ได้อะ Swift Code เนาะ เดี๋ยว BCEL เนาะหมายถึงธนาคารของเจ้า ของข่อยกันธนาคารการค้าก็เป็นตัวนี้เนาะ Swift Code Swift Bic นั่นนี่เนาะเห็นบ่ คลิกเข้าไป เลื่อนขึ้นมา มันก็จะมีบอกในนี้เห็นบ่ Swift Code ของมันเห็นบ่ นี่นี่ นี่ ธนาคารเจ้าก็เบิ่งธนาคารของเจ้าธนาคารหยังล่ะ เลือกเบิ่งในนี้เนาะได้ละ ตัวนี้ของเฮาเนาะนี่ แม่นบ่ ตัวใดวะ นี่นี่นี่ ตัวนี้เนาะ มีหลายเหลือเกิน นี่นี่ แม่นหมดเนาะหามาเบิ่งได้ก็ได้ นี่นี่ชื่อมันเห็นบ่ เดี๋ยว นี่นี่ Swift code โคโคลาลานี่หรือเราตัวนี้เนาะตัวนี้เราก็ตามด้วยอันสาขาของมัน แต่เราจะเอาตัวหลักเราก็เอาตัวนี้ อันนี้คือ Swift code เนาะเด้เดี๋ยวก็จะบอกรายละเอียดของเราในนี้เนาะ bank code เนาะแล้วก็ country code แล้วก็ status code แล้วก็อัน balance code เห็นบ่จะบอกในนี้ แต่เราบ่ต้องสนใจเราเอาตัวรวมนี่แหละนี่นี่ Swift code หรือว่า Swift BIC ของมันเนาะตัวนี้หรือว่าเวลาจะพิมพ์ขึ้นไปมันก็จะเด้งขึ้นมาเดี๋ยวๆมันขึ้นมาในหน้านี้เลยว่า Swift code นั่นบ่ตัวนี้ก็ได้เห็นบ่อันเดียวกันนี่แหละเนี่ยให้เจ้าเบิ่งให้มันถือกับธนาคารของเจ้าเนาะมันมีหลายธนาคารให้เจ้าเลือก ธนาคารหยังไรเจ้าใส่เจ้าก็เอาให้มันถูกต้องเนาะนี่ปกติมันก็คล้ายๆกันมันมันมีบอกธนาคารในนี้เนาะเลือกเบิ่งเนาะหลังจากเจ้าได้แล้วก็มาในตัวนี้จะก็มาพิมพ์ป้อนใส่ในนี้เนาะเดี๋ยว Swift code ของเราเนาะแล้วก็หมายเลขบัญชีบัดนี้เนาะบัญชีของเจ้า อันนี้คือคือในเทิงนี้คือชื่อบัญชีเนาะอันนี้ว่ามามาใส่หมายเลขบัญชีของเราบัญชีที่เราจะใส่รับเงินเนาะก็มาใส่ในนี้เนาะตัวเลขมันหันให้เจ้าเบิ่งในบัตรของเจ้าหรือว่าในปึ้มอ่าในปึ้มบัญชีธนาคารของเจ้าเนาะสมมุติอันบัญชีเงินฝากของเจ้าอะนะเนาะเอามาป้อนในนี้ตัวเลขของมันเอาเอาแต่ตัวเลขมันสดๆเนาะเอาไปใส่ตามในบัญชีเราบ่ได้เพราะบัญชีเรามันมีขีดมันเฮ็ดสาเหตุที่มันขีดก็คือมันเฮ็ดให้เราเข้าใจง่ายเนาะให้เราอ่านเทื่อละสองตัวสามตัวนะให้เราเดาง่ายว่าง่ายไปเด้บ่เราเอาขีดออกมันจึงจะได้ก็มาคลิกบันทึกเออลืมบอกให้เราตั้งเป็นบัญชีหลักก่อนเนาะถ้าว่ามีสองบัญชีเลยมันจะเด้งขึ้นมาในนี้เห็นบ่ถ้าว่าเจ้าอยากจะเพิ่มใหม่เนาะสำหรับคนที่จะเพิ่มใหม่นะกี้นี้เฮาเฮาลงใหม่เพราะว่าเฮาลบตัวเก่าเฮาลืมถ้าว่าใครที่อยากจะเปลี่ยนเนาะเจ้าเจ้าบ่จำเป็นต้องมาคลิกแก้ไขในนี้ให้ป้าไว้ตัวเก่านี่ล่ะแต่ให้เจ้ามาคลิกเพิ่มวิธีการชำระแทนเนาะคลิกเพิ่มในนี้แล้วก็เลือกเป็นบัญชีธนาคารใหม่แล้วก็คลิกเข้าไปใส่ข้อมูลแล้วก็มาตั้งในนี้ให้ตั้งเป็นวิธีการชำระหลักเนาะจากใส่ข้อมูลกรอกให้มันสำเร็จตามที่ข้อยใส่กี้นี้แล้วก็มาคลิกบันทึกถ้าว่าจะมีบัญชีธนาคารใหม่อีกที่เจ้าต้องการใส่รับเนาะจะคลิกในนี้บันทึกแล้วก็มันจะกลับมาในนี้เนาะจะกลับมาในเดี๋ยวมันจะกลับมาในนี้เป็นตัวหลักอยู่ในนี้เนาะหวังว่าคลิปนี้เนาะอ่าคลิปนี้เนาะคลิปวิธีการเพิ่มหรือว่าวิธีการเปลี่ยนบัญชีธนาคารหรือว่าเพิ่มบัญชีธนาคารในการรับเงินในการเพื่อรับชำระเงินใน YouTube หรือว่ารับรายได้ YouTube เนาะแบบง่ายๆเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับอ่าคนที่ยังบ่ฮู้เนาะอ่า